ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ของลุงสิงห์อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้เนี่ย ที่ ลุงเองเนี่ยคิดว่า จะ ไปตามล่าปอบนะ แต่สิ่งที่เจอเนี่ยคือ มันเป็นปอบฤาษี ซึ่งเมื่อวานเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คงจะเห็นนะ ลุงต้องวิ่งเอาตัวรอด เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ใช่ปอบธรรมดา แต่เป็นปอบ ฤาษี ก็ก็อย่างที่ทุกคนเนี่ยคงเข้าใจนะว่า ฤาษีเนี่ยมีอานุภาพมาก ยิ่งเป็นปอบเนี่ย ก็ยิ่งเยอะขึ้น ลุงจึงไม่สามารถที่จะต่อกรกับมันได้ เมื่อวานเนี่ย ลุงจึงได้แต่ ต้องถอยแล้วก็หนีนะ ถ้าเกิดสู้ไปเนี่ย มีกับตาอย่างเดียว เพราะว่าลุงเนี่ยรู้ดี ว่า สิ่งที่เผชิญกับเมื่อวาน คือเราจะต้องเอาตัวรอดอย่างเดียว ใครที่เผลอสู้ มีถึงชีวิตแน่ ลุงเนี่ยพอจะ เข้าใจประมาณนี้นะ ซึ่ง วันนี้ลุงเนี่ยกลับมา อย่างจุดจุดหนึ่ง ซึ่งก็เคยเห็นกันมานะ ก็ ลุงจะกลับไปหา ท่านฤาษี เพื่อจะไปสอบถามว่า ปอบฤาษีตัวนั้นเป็นใคร แล้ว ทำไมถึงเป็นปอบได้ ก็วันนี้ เราเนี่ยจะได้รู้ไปพร้อมกัน กับเหตุการณ์ที่เราเจอเมื่อวาน ยังไงเราเนี่ยต้องหาคำตอบ ให้ได้นะ ซึ่งเราเนี่ยจะไปถาม ท่านฤาษีให้แน่ชัด กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ลุงว่าท่านเนี่ยอาจจะรู้ และ บอกวิธีรับมือกับมันได้ แค่นี้ เราก็ไม่ต้องกลัวมัน เดี๋ยว เราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ และ กดติดตาม ให้กันด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ขอกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไป โอเค เดี๋ยวเราเนี่ย จะไปกันดีกว่า ตอนเนี้ยมันถึง เวลามันเนี่ยก็ มาถึงแล้วนะ แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย ก็เริ่มส่องเข้ามาแล้วนะ อีกไม่ค่อยไกล ก็น่าจะถึงแล้วแหละ ตอนนี้เราเนี่ยขอ มาถึงยังจุดที่ ท่านฤาษีเนี่ย มาอามาอาศัยอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ขึ้นไปหาท่าน กันดีกว่า เพื่อจะสอบถาม เหตุการณ์เมื่อวานที่ลุงพบเจอ นะ ต้องกราบ ท่านฤาษี อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้มีเรื่อง รบกวนจะมาถามท่านหน่อย ที่ผมเนี่ยเจอมา เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถามท่านกันดีกว่านะ เกี่ยวกับเรื่องที่ผมเนี่ยเจอมาเมื่อวาน ที่ ว่าจะเดินทางไป บุกที่อยู่ของปอบตนหนึ่ง แต่ สิ่งที่ผมเจอนั้น มันไม่ใช่ปอบธรรมดา แต่เป็นปอบ ที่ใส่ชุดฤาษี ท่านฤาษีลองบอกผมหน่อยได้ไหม ว่าปอบตัวนั้น มันมาจากไหน แล้วทำไม ถึงอยู่ในร่างของฤาษี
เจ้าคงจะไม่เคยเจอสินะ
ผมไม่เคยเจอเลย ตั้งแต่ อยู่ในป่า เพิ่งจะเจอครั้งแรก ในชีวิต ก็คือเมื่อวานนี้แหละครับท่าน
ไม่นึกเลย ว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ที่จริงแล้วเนี่ย ก็เคยมีเรื่องราวแบบนี้ ครั้งหนึ่งแล้ว มันเนี่ย ได้หายไปนานแล้ว ไม่รู้ว่า มันกลับมาได้อย่างไร ข้าก็คิดว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้ว วันนี้ก็มาถึง วันที่มันกลับมา ฤาษีตนนี้เนี่ย เคยเป็น เพื่อนรักของข้า แต่มันเนี่ยหลงผิด หลงในอาคมและวิชามากเกินไป มันต้องการจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจึงร่วมมือกับหมอผี เพื่อหาวิชาหลายๆอย่างมาทดลอง จนวิชานั้นได้เข้าตัวมัน เข้าไปเรื่อยๆมันก็ต้องการวิชาเรื่อยๆ จนมันไม่สามารถกลายเป็นคนได้แล้ว มันเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคนแล้ว
แต่เมื่อวานเนี่ย ตั้งแต่ผมเจอมัน เหมือนกับมันเนี่ยจะกระโจมใส่ จะเอาชีวิตผมให้ได้ ดูจากท่าแล้ว น่าจะเป็นปอบเต็มตัว ไม่น่ากลับกลายเป็นฤาษีได้อีกแล้วท่าน
มันไม่ได้แล้ว เพราะว่าวิชาที่มันเรียนมาเนี่ย เป็นวิชาที่ไม่มี ที่ไหนเนี่ยใช้กัน มันเนี่ยหาทดลองเอา หรือว่า ลองมั่วๆเอาเพื่ออยากได้วิชาใหม่ๆมันคิดว่ามันเนี่ยจะเก่งกว่าข้า มันอยากจะเก่งกว่าข้าอีก มันร่วมมือกับหมอผีจน มันกลายเป็นแบบนั้น แล้วหมอผีเนี่ยก็ทิ้งมันไป เหมือน มันใช้ของแล้วทิ้งแบบนี้ ข้าก็ช่วยอะไรมันไม่ได้แล้ว
แล้วท่านฤาษีพอจะรู้ วิธีปราบปอบฤาษีตนนี้ไหม เห็นแล้วไม่น่าทำอะไรมันได้เลยเมื่อวาน
ถ้าเจ้าจับตัวมันได้นะ เจ้าต้องเผาทั้งเป็นอย่างเดียว ไม่งั้นเนี่ยไม่รอด มีดเนี่ยก็ไม่สามารถ ทำให้เกิดบาดแผลได้ แม้แต่นิดเดียว
แล้วเราจะจับตัวมันได้ยังไงท่าน แม้แต่ตัวมัน เราก็ไม่สามารถเข้าใกล้ได้
เจ้าต้องหาคนที่มีวิชาเนี่ยมาร่วมมือกับเจ้า คนเดียวเนี่ยเอาแรงมันไม่อยู่หรอก
แล้วท่านเนี่ยพอจะจัดการมันได้ไหม
ข้าก็ไม่เคยได้ลองหรอก เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีคนไปตามล่ามัน จน ข้าได้ยินมาว่ามันเนี่ยหายไป นานมากแล้ว ไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ กังวลว่ามันเนี่ย จะ ไล่ทำร้ายคนอื่นต่อ เดี๋ยวยังไงเนี่ยข้าต้องลองดูอีกรอบนึง
ได้ครับท่านฤาษี เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับไปคิดดูว่า จะหาคนมาปราบมันยังไง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ ผมจะต้องรีบ กลับไป เพื่อไปหาคนเก่งๆมาปราบมัน ท่านคิดว่ายังไง
ก็ดี ข้าก็ว่าเจ้าเนี่ยคิดดีแล้ว แต่ข้าจะเตือนอย่างหนึ่ง อย่าให้มันกัดเจ้าได้ล่ะ ไม่งั้นเนี่ยเจ้าจะกลายเป็นแบบมัน
ได้ครับ งั้นผมต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวจะรีบเดินทางกลับไปยังบ้าน เพื่อออกตามหาคนมีฝีมือ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอกราบลา ท่านฤาษีเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าปลามันได้เมื่อไร ผมจะมาหาท่านอีกรอบหนึ่ง เจียวทุกคน หลังจากที่ลุงดับ กองไฟนั้นได้แล้ว เราก็จะออกจากที่นี่เลยเพราะว่า จะต้องกลับไปหาคนมีฝีมือ ไปปราบ หมอฤาษีตนนั้นนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงด้วย คอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน